Där. Ska vi leka här på lion, mamma?
อยากมาเบิ่งแม่นวินนะ
Komma. Där.
อ๋อ
Alla Sweden.
กระเป๋าสต็อกโฮล์มโอ้สวยเนาะใบนี้พี่น้อง
Jag vill ha den!
อืมนั่นหนูฟิน สวยจังเลย
Mamma, Pippi!
พี่ปิ๊บเหรอ
Nej, kunde jag hitta?
Har sett massa med troll.
Åh!
Oj, oj, oj. ถ้าแม่นวินอยากจะซื้อป้ายจะติดเสื้อจะไม่ใต้ไปเย็บให้ลูก เอาโอเคลูก ป้ายสติ๊กเกอร์ เอ่อเป็นผ้าที่เราเย็บใส่ผ้าพี่น้องใต้จะเอาไว้เย็บใส่ผ้าให้ลูกซื้อจากร้านสต็อกโฮล์มจ้ะในกามลาสตอนในเมืองเก่าเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ไปต่อ
Mamma, som den, som den där flickan så, som träffade mig.
อ๋อ
Mamma.
ก็ gick de förbi där?
Ja.
<laughs> นี่น่ะบอกว่าคนมาอันอันอันบายหัวลีน่าอันเขาเป็นอันอันหนูเห็นอยู่อันเขาเป็นคนน่ะญี่ปุ่นเนาะจ้ะเป็นมาเป็นกลุ่ม <laughs> เขาเห็นลีน่าเป็นน่ารักโอเคค่ะ
Har jag för mig? Innan kommer krascha där.
เรือวิกิ้งไลน์เนาะจ้ะ เรือสำราญ
Mm. Jag såg andra där.
เดี๋ยวลูก
Stor Titanic. Var? Där på röda och vita där.
ณตอนนี้ก็สี่โมงเย็นทางสวีเดนเนาะจ้ะ
Vita och svart är Titanic. Där! Det där är ingen Titanic. Den är kvar. Ah, där! Där är
อืม
Ja, där framme! Nej, den är så svår. Mm.
ว้าว สวยจังเลย
De kan dricka vatten.
อื ม ไม่ไปไกลลูก แม่ ตายจับมือลูกอยู่นะ
Jag såg en fartyg där.
จับมือ ลูกอยู่ทั้งสองคนเลย
Jag såg en fartyg där. Det är far där. Och där kommer nya far där.
อืม
Där kommer ny. <laughs> Där kommer en till. Hej far där. <laughs> Där har en liten bebis där, mamma.
อืม ว้าว
Mm. Nej, inte gå närmare, mamma.
Nej, mamma håller i er.
Kolla den där svarta då.
อืม
Hej, far där.
สวนสนุกก็จะไปทางฝั่งนู้นจ้ะ ว้าว แม่วิวสวยจังเล ย
Oj, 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 oj. Titta, jag såg en män.
อ๋อลูก
Men mamma, nästa gång
หืม หืม
om, om fartyget är framme där, då kommer stopp där.
อือฮึ
Och sen vi åker hem.
หืมพากันขึ้นรถไฟแล้วก็เอ่อรถไฟใต้ดินแล้วก็ไปเปลี่ยนเอารถเมล์เนาะจ้ะบัดนี้กลับบ้านแต่กลับบ้านแล้วจ้ะต้องเดินไปสถานีก่อนเนาะจ้ะเนาะเดินไปสถานีก่อน
Gullmarsplan.
อืมวิ่งโอ้ยเนาะซื้อกระเป๋าอันนี้ไว้ให้ลูกตอนหว่างสองอาทิตย์ที่แล้วพี่น้อง <coughs> อันนี้มันเป็นแบบผ้าคือจั่งผ้าร่มมัน มันบ่หนักเด็กน้อยถือได้จั่งซี้บ่ต้องใส่ของหลาย มารยาทต้องขึ้น ถ้าขึ้นรถเมล์ <laughs> ก็ต้องเงินเอ่อต่อคิวเด้อจ้า มารยาททางสังคมไป
Den är godis.
กำลังเดินขึ้นเนิน กลับบ้านจ้า ห้าโมงพอดีพี่น้อง ห้าโมงเย็นพอดีเลย ขอบคุณ
Vad Har jag tagit den här?
อ๋อ ขอบคุณสำหรับวันนี้ค่ะ พากันกลับบ้านแล้วเด็กน้อยพากันเมื่อย เดินทั้งวันพี่น้อง บ่ได้เอารถเข็นไปเดินอ้อมในเมือง ไป โอ เคค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงบ้านก็อุ่นใจแล้วค่ะ โอเคค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย